นครศรีธรรมราช เป็นเมืองเก่าแก่มีอายุความเป็นชุมชนขนาดใหญ่ในคาบสมุทรไทยมาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 1,500 ปี มีชื่อปรากฏในเอกสารและจดหมายเหตุต่างชาติมาตั้งแต่ครั้งพุทธศตวรรษที่ 6-7 ในชื่อต่างๆกัน เช่น ตามพรลิง ตั้งมาลิง โลแคก ศรีธรรมราช สิริธรรมนคร นครดอนพระ และลิกอ เป็นต้น บนสันทรายริมฝั่งทะเลอ่าวไทย ซึ่งมีความยาวไม่น้อยกว่า 100 กิโลเมตร เป็นที่ตั้งของแคว้นตามพรลิง โดยมีศูนย์กลางของแคว้นอยู่บนหาดทราย ช่วงที่เป็นหาดทรายแก้ว ศูนย์กลางของแคว้นดังกล่าวได้เจริญรุ่งเรืองมาโดยลำดับ ภายใต้การปกครองของกษัตริย์ในราชวงศ์ศรีธรรมาโศกราช จนกระทั่งเข้าสู่ยุคกรุงศรีอยุธยา ในต้นพุทธศตวรรษที่ 20 แคว้นตามพรลิง หรือนครศรีธรรมราช เราอาจศึกษาและพิสูจน์ได้จากหลักฐานตามโบราณคดีและประวัติศาสตร์หลายแขนง แต่ในที่นี้จะกล่าวจำเพาะร่องรอยโบราณสถานและสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ในเขตตัวเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งในปัจจุบันอยู่ในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชโดยสังเขปเท่านั้น